สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการดูวิธีการปิด VRD ในรุ่นของเจ้าตัว MIG 200 POLO กันนะครับในรุ่นของ MIG 200 POLO ในรุ่นนี้เนี่ยเผอิญว่ามันมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นการเชื่อมแบบ MMA นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอมันมีฟังก์ชัน MMA ขึ้นมาหรือเชื่อมแบบไฟฟ้าเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการเชื่อมแบบ MMA ด้วยที่ปัญหาของเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยถูกติดตั้งระบบ VRD เนี่ยใส่เข้ามาให้ซึ่งไม่สามารถที่จะทำการเชื่อมได้อย่างต่อเนื่องหรือเป็นการเชื่อมแบบเป็นการหน่วงเวลาฉะนั้นถ้าเราจะต้องการเชื่อมแบบต่อเนื่องหรือการแท็กต่อเนื่องตลอดเวลาเนี่ยจะต้องทำการปิดในส่วนของระบบ VRD นั่นก่อนนะครับแต่ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยมันจะไม่สามารถทำการเชื่อมได้เลยหรือทำการเชื่อมได้แต่จะไม่สามารถทำการเชื่อมแบบต่อเนื่องได้ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการปิด VRD แบบง่ายๆนะครับซึ่งเวลาลูกค้าส่วนใหญ่เวลามีเครื่องตัวนี้ไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะปิดเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องส่งเครื่องเข้ามาทางศูนย์หรือทางร้านค้าอะไรพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปิด VRD กันทีนี้วิธีการปิด VRD หลังจากที่เราทำการเปิดฝามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นอยู่มันจะมีไอ้ฝาปิดตรงนี้อยู่ด้านในนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถอด VRD ง่ายๆมีแค่ไขควงแฉกอันเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดแล้วเดี๋ยวผมก็จะชี้ให้ดูว่าวิธีการปิด VRD ตรงจุดไหนกัน โอเคนะครับหลังจากที่เราถอดฝาออกมาแล้วนี่เดี๋ยวผมจะทำการชี้ให้ดูนะครับเราเห็นไอ้ตัวสีแดงๆตรงนี้ไหมนะแล้วมันจะมีไอ้ขาขาวๆอยู่บนเนี่ยให้เราทำการเนี่ยปิดอย่างนี้เลยนะปึ๊บนี่ปิดลงมาอย่างนี้พอเราขยับขาสีขาวๆลงมาตรงนี้ VRD จะถูกปิดการทำงานอันนี้คือสามารถทำการเชื่อมได้เลยสามารถทำการเชื่อมแบบไฟฟ้าหรือตู้เชื่อมแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะผลักเข้าไปก่อนอันนี้คือการเปิด VRD เอาไว้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือตัวเครื่องตัวนี้ถ้าใหม่ๆเนี่ย VRD มันจะเปิดเนี่ยมันจะถูกขาตรงนี้มันจะถูกผลักเข้าไปข้างในแต่ถ้าเราทำการปิดนะเราให้ผลักขาตัวขาวๆเนี่ยปึ๊บลงมาอย่างนี้อันนี้คือปิด VRD แล้วนี่คือสามารถทำการเชื่อมได้เลยนะครับการปิดเปิด VRD เนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยผมปิด VRD แล้วมันจะมีปัญหาอะไรกับตัวเครื่องไหมการปิด VRD ไม่ได้ส่งผลอะไรกับที่ทำให้ตัวเครื่องเสียหายในเครื่องเชื่อมรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีระบบ VRD อยู่แล้วทุกตัวแต่ว่าบางโรงงานบางบริษัทเนี่ยเขาจะทำสวิตช์ VRD เนี่ยไว้ในส่วนของด้านนอกเพื่อให้เราเนี่ยทำการปิดเองแต่ในรุ่นนี้เนี่ยมันจะถูกซ่อนอยู่ด้านในนะครับเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เองเนี่ยก็จะเชื่อมไฟฟ้าก็จะติดปัญหาเรื่องของพวกนี้นะฉะนั้นแล้วพอเราทำการปิดเสร็จปุ๊บเราก็ได้เชื่อมทำการเชื่อมแบบไฟฟ้าได้ปกติคือเราปิดไปแล้วหรือเราเปิดไปแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ได้เลยไม่จำเป็นต้องไปปิดแล้วนะครับเพราะไม่มีผลอะไรกับของตัวเครื่องแน่นอนนะครับอันนี้บอกให้เลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีเครื่องนี้อยู่แล้วหรือกำลังหาซื้อเครื่องนี้นะแล้วนำไปใช้ในส่วนของโหมดงานเชื่อม MMA อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆในการปิดโดยที่คุณไม่ต้องจำเป็นต้องส่งเครื่องเข้ามาที่ศูนย์หรือที่ตามร้านค้าต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ